สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับแอดมินจะนำเรื่องราวของขันน้ำมนต์ครูบาไก่นะครับเลขอาจารย์ดุ่ย ภรัญด้วยนะครับแล้วก็มีหวยซองนะครับที่น่าติดตาม ในช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูในเรื่องของขันน้ำมนต์ของครูบาไก่ก่อนนะครับงวดสิบเจ็ดนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูขันน้ำมนต์กันนะครับขันน้ำมนต์ของครูบาไก่ งวดของวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ถ้าดูนะครับอย่างนี้ ชุดแรกนะครับน่าจะเป็นหกหรือเก้านะครับ ถ้ามองแบบนี้เป็นหกนะครับ แต่ก็อย่างว่าละครับหกกับเก้านี่มอง แยกกันยากมากๆนะครับ ก็ตัวที่สองนี้น่าจะมองเป็นเลขสองนะครับ น่าจะมองเป็นเลขสอง ถ้ามองในลักษณะนี้นะครับน่าจะมองเป็นเลขสอง แต่ถ้ามองอีกมุมมองหนึ่งนี่อาจจะเป็นอีกตัวนะครับลองดูดีๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับถ้ามองผิวเผินอาจจะเป็นเลขศูนย์นะครับ อาจจะเป็นเลขศูนย์ แต่ถ้าเราพิเคราะห์พิจารณาดูดีๆนี่ก็อาจจะไม่ใช่เลขศูนย์ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นเลขศูนย์แต่มีตัวอื่นแฝงอยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับ จริงๆก็ความเป็นเลขศูนย์นี่ก็ค่อนข้างชัดอยู่นะครับแต่ว่า มันเหมือนมีรอยแตกอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเลขศูนย์จริงหรือเปล่านะครับเนี่ยเพราะว่ามองตรงนี้อาจจะมองเหมือนเห็นมีเลขเก้ามีเลขหกอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วข้างบนนี้ก็เหมือนกับจะเป็นเลขเจ็ด มันจะเป็นเก้าหกเจ็ดหรือว่า หกเก้าเจ็ดอะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนั้นนะครับ แต่ก็แล้วแต่นะครับมุมมองของแต่ละท่านนะครับอาจจะมองไม่เหมือนกันนะครับอาจจะมองเป็นแค่ศูนย์นะครับ เนี่ยครับก็คือตัวเลขสองนี่อาจจะมองเป็นเลขเจ็ดได้นะครับหรือว่าตัวที่แตกออกไปเนี่ยอาจจะมองเป็นเลขเจ็ดได้นะครับ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับว่าจะมองเป็นแบบไหน แต่ถ้าจะเอาให้ชัดจริงๆก็น่าจะเป็นศูนย์ เอ่อหกสองหรือว่า หกสองศูนย์หรือว่าเก้าสองศูนย์อะไรอย่างนี้นะครับน่าจะชัดกว่านะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วก็ ความชอบของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ ว่าจะชอบอย่างไงมองแบบไหนนะครับ เอาละครับสำหรับตัวแอดมินนะครับก็จะสรุปตัวเลขที่น่าสนใจนะครับของ ขันน้ำมนต์ขันนี้นะครับในความรู้สึกของแอดมินเองนะครับ ก็จะมองเป็นเจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์หกนะครับหกสองศูนย์ เก้าสองศูนย์นะครับหกเก้าเจ็ด เจ็ดหกสองนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขที่แอดมินลองจับออกมานะครับสองศูนย์หกศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับหกเจ็ดหกสอง เก้าสองเก้าเจ็ดนะครับ ก็ลองดูนะครับลองดูเพื่อนๆจะเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ ส่วนในความรู้สึกของแอดมินเนี่ยก็ มองดูแล้วนะครับ หกสองศูนย์น่าจะได้ลุ้นนะครับ เอาละครับมาดูเรื่องราวต่อไปนะครับเป็นของ อาจารย์ดุ่ย ภรัญนะครับอาจารย์ดุ่ย ภรัญนะครับ งวดนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เป็นแปดห้ากับแปดเจ็ดนะครับ แปดห้ากับแปดเจ็ดที่อาจารย์ดุ่ยเน้นเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ชุดเด่นนะครับมีสอง สี่ แปดนะครับวิ่งแปดเน้นที่แปดนะครับจัดชุดสองตัวเอาไว้ก็คือสอง ห้า สอง เจ็ด สี่ ห้า สี่ เจ็ดนะครับแปด ห้า แปด เจ็ด นะครับเน้นไปที่แปด ห้ากับแปด เจ็ดนะครับสองตัวเน้นๆนะครับ ส่วนเลขวิ่งก็วิ่งแปดว่างั้นนะครับอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ดุ่ย ภรัญนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง บุคคลนะครับหนึ่งอาจารย์ที่ให้แม่นอยู่ในช่วงหลังๆนะครับก็มีคนติดตามกันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มาลองลุ้นกันดูนะครับวันนี้ ตัวเลขจะเข้าหรือเปล่านะครับ เอาละครับเรื่องราวต่อไปนะครับแอดมินก็จะพาไปดูหวยซองบ้างนะครับ หวยซองเอ่อมีซองไหนอย่างไรนะครับที่น่าสนใจนะครับ เอาละครับไปดูกันนะครับ เลขชุดพิเศษนะครับให้ท่านรวยนะครับมีร้อยแล้วจะรวยล้านนะครับ สิบเจ็ดมกราคม นะครับ ไปดูนะครับ วันนี้ให้สาม สี่ ห้านะครับ สาม สี่ ห้านะครับ แล้วก็มีสี่ ห้า เก้า ห้า สอง หนึ่ง สี่ สาม เจ็ดนะครับคู่ทองเป็นสาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม สอง สี่ สาม ห้า สาม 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 สี่ ห้า ห้า หก สาม หก สี่ เจ็ด ห้า แปดนะครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะครับ ให้ เด่นห้านะครับเด่นเก้าเด่นศูนย์นะครับอันนี้เป็นงวดล่วงหน้านะครับ แต่งวดของวันที่สิบเจ็ดนี่ก็คือเด่นสี่เด่นสามเด่นห้าอาจจะมาทั้งสามตัวก็ได้นะครับ ลองดูเป็นแนวทางนะครับ เอาละครับเรื่องราวต่อไปนะครับเลขนำลาภของอาจารย์อูบางบอนนะครับ เคยให้แม่นนะครับ วันนี้ให้เด่นเก้านะครับรองสามกับศูนย์นะครับ ชุดสามตัวเก้า สาม ศูนย์ สาม สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า แปด สาม สาม เจ็ด หก ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม หก ห้า ศูนย์ สาม สี่ นะครับก็จะเห็นได้ว่า เก้า ศูนย์ เจ็ด เนี่ยก็ตรงกับทางขันน้ำมนต์ ของอาจารย์ไก่นะครับครูบาไก่ด้วยนะครับ เลขบิ๊กเซียนะครับงวดนี้ให้เด่นศูนย์นะครับรองหนึ่งกับสี่นะครับ จัดชุดสามตัวไว้ที่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับ ชุดสองตัวก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด นะครับ ก็ที่เขาจัดชุดเด่นเอาไว้ก็จะมี ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ หก ศูนย์ นะครับ หนึ่ง เจ็ด สาม นะครับ ถ้าเรามาดูกันก็จะเห็นได้ว่า สี่ หก ศูนย์ หก ศูนย์ นี่ก็จะตรงกับทางครูบาไก่นะครับ เอาละครับแอดมินมาปิดท้ายที่สูตรสำเร็จ สองห้าหกสี่ ของเลขไอ้ไข่นะครับ เด่นล่าง ศูนย์ กับ แปด นะครับ เด่นล่าง สอง ตัว หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ นะครับ หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด นะครับ ก็เป็นแนวทางทางนิตยสารนะครับหวยซองของไอ้ไข่นะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับข้อมูลในเรื่องของตัวเลขถ้าท่านจะนำไปใช้ในการลงทุนก็อาจจะยังมีความเสี่ยงสูง สุดท้ายนี้แอดมินขอขอบคุณที่มารับชมนะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับกับตัวเลขวันนี้นะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ